มาดูการจ่ายเงินให้กับชาวนาตามมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจของรัฐบาลนะคะ ชาวนาในหลายจังหวัดค่ะยังคงทยอยเข้ารับเงินช่วยเหลือจากรัฐบาลไร่ละ หนึ่งพัน บาทนะคะ ผ่านธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรอย่างต่อเนื่องค่ะ บรรยากาศการมอบเงินช่วยเหลือชาวนาไร่ละ หนึ่งพัน บาทนะคะ ที่หอประชุมอำเภอดอยสะเก็ดจังหวัดเชียงใหม่ มีชาวนาที่ผ่านการรับรองสิทธิ์จากคณะกรรมการระดับอำเภอ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่ ครอบครัว ทยอยเข้ารับเงินที่โอนผ่านธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรหรือธกสอย่างต่อเนื่อง โดยในจังหวัดเชียงใหม่ค่ะ ก็มีผู้ปลูกข้าวขึ้นทะเบียนกว่า สี่หมื่น ครัวเรือน แล้วก็ผ่านการรับรองสิทธิ์แล้ว เจ็ดร้อยแปดสิบเจ็ด ครัวเรือนค่ะเช่นเดียวกับที่จังหวัดอำนาจเจริญ นายบุญยืนคำหงรองผู้ว่าราชการจังหวัด เป็นประธานมอบเงินช่วยเหลือชาวนาไร่ละ หนึ่งพัน บาท ตามมาตรการเพิ่มรายได้ผู้มีรายได้น้อยของรัฐบาล ซึ่งเป็นชาวนาในอำเภอเมือง อำเภอชานุมาน อำเภอพนา อำเภอหัวตะพาน และอำเภอลืออำนาจ รวม หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบเอ็ด ครัวเรือนสำหรับเกษตรกรที่มาขึ้นทะเบียนใหม่ค่ะ คณะกรรมการบริหารมาตรการเพิ่มรายได้ให้แก่ผู้ที่มีรายได้น้อย จะเร่งตรวจสอบคุณสมบัติและดำเนินการให้แล้วเสร็จภายในเดือนพฤศจิกายนนี้ ขณะที่บริเวณธกสสาขาสมุทรสงคราม พลตรีชาติชายขันสุวรรณ ผู้บังคับการจังหวัดทหารบกราชบุรี พร้อมรองผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรสงคราม และหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ร่วมมอบเงินช่วยเหลือชาวนาในพื้นที่อำเภออัมพวา โดยผ่านเข้าบัญชีธกสจำนวน เก้าสิบหก คน รวมเป็นเงินกว่า หนึ่งล้านสองแสนบาทค่ะ